เป็นเวลา1สัปดาห์ผ่านไปหลังจากแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ FA คัพมาครองได้สำเร็จแน่นอนว่าอารมณ์ความรู้สึกปิติยินดีของเด็กผียังไม่ได้จางหายไปง่ายดายเพราะหลายคนยังรู้สึกเหมือนเหตุการณ์เพิ่งผ่านมาไม่นานนักด้วยซ้ำแต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นช่วงเวลา1สัปดาห์ที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตกอยู่ในสภาพขององค์กรฟุตบอลที่ไม่มีใครสามารถคาดเดาอนาคตของพวกเขาล่วงหน้าหลังจากนี้ได้เลยจากสถานการณ์ความไม่แน่นอนหลายๆอย่างอาทิเช่นอนาคตของผู้จัดการทีมที่กระทบชิ่งไปยังภาคส่วนการทำงานอื่นๆของสโมสรเมื่อวานนี้สับหลอกเราได้นำเสนอประเด็นให้เห็นแล้วว่าการที่อินเนออสกรุ๊ปชะลอการตัดสินใจเรื่องอนาคตของเอริกเทนฮากนำไปสู่ผลกระทบเชิงลบในแง่ของการเตรียมความพร้อมทีมเพื่อเดินหน้าเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ 2024 ที่นับจนถึงเวลานี้เหลือเพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นก็จะเปิดทำการอย่างเป็นทางการในวันที่ 14 มิถุนายนและหลายสโมสรที่มีกุนซือเป็นตัวเป็นตนแล้วนั้นก็เริ่มมีการดำเนินการล่วงหน้าเกี่ยวกับการติดต่อผู้เล่นที่ให้ความสนใจไปบ้างแล้วตามแนวทางของแต่ละสโมสรทว่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างที่อ้างอิงตามข่าวของสื่อต่างประเทศระบุว่าพวกเขามีการชะลอการเจรจาในขั้นต้นกับบรรดาตัวแทนนักเตะที่อยู่ในเป้าหมายเอาไว้อันเป็นผลกระทบมาจากการที่อินเนออสกรุ๊ปยังไม่สามารถสะเด็ดน้ำการตัดสินใจอนาคตของเอริกเทนฮากนอกจากนี้ในรอบวันที่ผ่านมาอิงตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนผู้แสดงความเห็นของเขาเองผ่านทางช่อง YouTube ที่เขาจัดรายการจะพบว่าไม่ได้กระทบแค่เพียงเรื่องการเดินหน้าพูดคุยกับนักเตะเป้าหมายเท่านั้นหากแต่อนาคตของผู้เล่นคนสำคัญบางคนในทีมชุดปัจจุบันก็ตกอยู่ในเครื่องหมายคำถามไปด้วยเนื่องจากความที่ภาพการทำงานจากทางอินเนออสกรุ๊ปยังไม่ชัดเจนซึ่งผู้เล่นคนนั้นก็คือกัปตันทีมบรูโน่ เฟร์นันเดสโดยนักข่าวอิตาเลียนเจ้าของวลีเด็ด Here we go ระบุถึงความเป็นไปเรื่องบรูโน่ เฟร์นันเดสเอาไว้ว่าเอเย่นของบรูโน่มีการพบปะกับตัวแทนของสโมสรระดับชั้นนำของทวีปหลายสโมสรในรอบสัปดาห์ความตั้งใจและสมาธิของตัวนักเตะแน่นอนว่ายังอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่การดำเนินการในการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขายังไม่ถูกพิจารณาขณะที่ตัวนักเตะเองจะตัดสินใจอนาคตของเขาก็ต่อเมื่อได้รับทราบและเข้าใจโปรเจกต์อนาคตที่สโมสรจะเดินหน้ารวมทั้งต้องการได้ทราบด้วยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอนาคตของผู้จัดการทีมคนปัจจุบันโดยในเวลาไล่เลี่ยกันก็มีกระแสข่าวที่หลุดมาจากอีกบางสื่อระบุว่าหนึ่งในสโมสรที่แสดงตัวชัดเจนว่าให้ความสนใจบรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นอย่างมากนั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิกสำหรับบรูโน่ เฟร์นันเดสบนวัยที่กำลังเข้าใกล้เลข 3 ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าคำถามสำคัญที่สุดที่มีการวิเคราะห์กันมากก็คือหากเขาตัดสินใจอยู่ต่อเขาจะสามารถผลิตฟอร์มการเล่นในระดับสูงได้อีกนานแค่ไหนโดยสัญญาฉบับปัจจุบันของมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสคนนี้จะหมดลงในปี 2026 ซึ่งแน่นอนว่ามันยังเหลือเวลาอีกพอสมควรที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจไม่จำเป็นต้องมอบสัญญาใหม่ให้กับเขาในเวลานี้แต่เช่นเดียวกันบนวัยของเขาณตอนนี้กับสัญญา 2 ปีสุดท้ายเช่นนั้นในแง่ของการค้าขายมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือสินทรัพย์ที่ดูจะสุกงอมพร้อมขายออกในตลาดรอบนี้แล้วทีมจะได้ผลลัพธ์ทางการค้าที่ดีที่สุดเพราะนี่คือวัยที่กำลังอยู่ในช่วงพีคของนักกีฬาฟุตบอลและชัดเจนว่ามีสโมสรใหญ่หลายทีมพร้อมจะนำตัวเขาไปอยู่ด้วยสิ่งที่ฝ่ายบริหารของปีศาจแดงต้องชั่งใจให้มากนั่นก็คือการที่พวกเขาต้องมั่นใจว่าถ้าพิจารณาไปต่อกับบรูโน่ เฟร์นันเดสแล้วจะไม่เกิดปัญหาทับซ้อนในอนาคตหลังจากนี้เหมือนเช่นเคสการต่อสัญญาใหม่ให้กับผู้เล่นบิ๊กเนมหลายคนในยุคที่ผ่านมา ที่พอมอบสัญญาฉบับใหม่ให้ไปแล้วกลับกลายเป็นผลงาน drop ลง และบางคนก็หายไปจากสารระบบการใช้งานของทีมไปเลย มีการพูดกันเยอะนะครับในแง่ของการที่อินเนอร์กรุ๊ปต้องการจะสร้างทีมขึ้นใหม่ มีเป้าหมายอยู่ในการสร้างกลุ่มผู้เล่นให้มีเรทอายุที่น้อยลง และการปล่อยบรูโน่ เฟร์นันเดสแลกกับเงินก้อนใหญ่หนึ่งก้อนเข้ามา นอกจากเป็นการนำมาต่อยอดสร้างอนาคตแล้วในแง่หนึ่ง มันก็คือการปลดล็อกปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินของพวกเขาไปได้ในตัวทว่าอีกมุมกลับกันคำถามสำคัญมันก็มีในแง่ของการที่คุณจะสร้างทีมใหม่ถ้าสมมติยึดเอาแต่ผู้เล่นอายุน้อยๆกลุ่มเดียวโดยไม่มี senior ที่มีประสบการณ์มีวุฒิภาวะลูกหนังคอยประคับประคองเป็นตัวอย่างให้กับนักเตะอายุน้อยเลยมันก็อาจจะกลายเป็นผลเสียในแง่ที่ทีมอาจจะไม่มั่นคงมากนักในช่วงระยะการสร้างช่วงแรกๆยิ่งกับบรูโน่ เฟร์นันเดสมันชัดเจนว่านี่ไม่ใช่แค่กัปตันทีมแต่เป็นเหมือนจิตวิญญาณที่ถูกต้องของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในช่วงเวลาที่ตกต่ำฤดูกาลที่ผ่านมาในเกมที่ทีมขาดบรูโน่ เฟร์นันเดสไปก็สะท้อนชัดเจนถึงปัญหาของการที่ทีมชุดนี้ไม่มีใครที่สามารถมอบคุณภาพการเล่นที่ครอบคลุมได้เทียบเท่ากับที่บรูโน่เป็นโดยเฉพาะในแง่ของการสร้างสรรค์โอกาสเข้าทำซึ่งมีกับไม่มีบรูโน่ เฟร์นันเดสภาพในสนามของปีศาจแดงต่างกันชนิดหน้ามือเป็นหลังเท้าอย่างไม่อาจเถียงได้ฉะนั้นนี่จึงเป็นปริศนาขนาดใหญ่ที่อินเนอร์กรุ๊ปต้องทำการพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบและต้องดำเนินการการตัดสินใจให้ดีเพราะการเลือกเก็บหรือเลือกจะไม่เก็บบรูโน่ เฟร์นันเดสเอาไว้กับทีมต่อไปนั้นไม่ว่าจะเลือกทางไหนมันมีราคาที่ต้องจ่ายตามมาแน่นอนขณะเดียวกันย้อนกลับไปที่เอฟเฟกต์จากการชะลอการตัดสินใจเรื่องอนาคตของเอริก เทนฮากอย่างที่พวกเราสับหลอกนำเสนอไปเมื่อวานที่มีการยกตัวอย่างเคสเบนจามินเซสโกกองหน้าดาวรุ่งของแอร์เบไลป์ซิกซึ่งมีข่าวว่าอาร์เซนอลกำลังเดินเกมพร้อมปิดดีลทันทีเมื่อตลาดเปิดทำการซึ่งตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าถ้าสโมสรมีภาพอนาคตของผู้จัดการทีมชัดเจนแผนงานในส่วนอื่นๆรวมทั้งบุคลากรที่รันงานในด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็พร้อมจะเดินหน้าทำงานในช่วงเวลานี้ได้เลยทันทีแม้ตลาดยังไม่เปิดก็ตามแต่ทว่าเมื่ออินเนอร์กรุ๊ปยังไม่มีการตัดสินใจออกมาแถมบางสื่อยังรายงานด้วยว่าพวกเขาไม่เร่งร้อนที่จะตัดสินใจเนื่องจากต้องการทำให้รอบคอบที่สุดมันก็เลยปฏิเสธไม่ได้ว่านับช่วงเวลาตั้งแต่ทีมคว้าแชมป์ FA คัพมาจนถึงตอนนี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเหมือนสโมสรที่มีสุญญากาศในการทำงานภาคส่วนการลงตลาดนักเตะที่ล่าช้าไปกว่าสโมสรอื่นเขาแล้วรายงานล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ยิ่งตอกย้ำประเด็นนี้ได้ดีเมื่อเขาระบุว่าเชลซีกำลังเข้าใกล้การปิดดีลโตซินอาราลาเบียโยกองหลังของฟูแล่มซึ่งเป็นนักเตะไม่มีค่าตัวจากการที่สัญญากำลังจะสิ้นสุดในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้หากจำกันได้นี่คือเรื่องที่เป็นกระแสข่าวกับทางแมนยูไนเต็ดมาก่อนหน้านะครับอีกทั้งยังมีความเชื่อมโยงบางอย่างกับเจสันวิลค็อกผู้อำนวยการเทคนิคของปีศาจแดงคนปัจจุบันด้วยจากการที่ครั้งหนึ่งโทซินอาราลาเบียโยเคยอยู่ในระบบเยาวชนของแมนซิตี้ช่วงที่เจสันวิลค็อกเป็นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาเยาวชนอยู่กับเรือใบสีฟ้าเมื่อไม่กี่ปีก่อนคือเราไม่อาจทราบได้นะครับว่าแมนยูไนเต็ดสนใจโทซินอาราลาเบียโยจริงจังมากน้อยขนาดไหนแต่ในแง่ของการดำเนินการในตลาดนักเตะแข่งกับทีมอื่นมันเท่ากับว่าเวลานี้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังเผชิญกับค่าเสียโอกาสอันเนื่องมาจากความล่าช้าของฝ่ายบริหารที่ไม่ขอการตัดสินใจเรื่องอนาคตของผู้จัดการทีมว่าจะเอายังไงกันแน่อย่างที่ไม่อาจปฏิเสธได้ไปแล้วด้านแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวนำเสนอเกี่ยวกับ3เหตุผลที่เชื่อได้ว่าอาจเป็นสาเหตุทำให้เกิดความล่าช้าในการตัดสินใจเรื่องอนาคตของเทนฮากโดยระบุว่า อาจจะเป็นผลมาจากอารมณ์ความรู้สึกเชิงบวกที่ถูกแสดงออกมาผ่านกระแสหลังจากเอริกเทนฮากพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพหรือไม่เช่นนั้นก็อาจเป็นไปได้ว่าอีเนียกรุ๊ปมีธงการตัดสินใจไว้แล้วเพียงแต่ที่มันยังไม่เกิดขึ้นเพราะพวกเขาเองก็ต้องดำเนินการกระบวนการนี้ให้สมเหตุสมผลและให้ความเคารพต่อผู้จัดการทีมมากที่สุดเพื่อไม่ให้กระแสตีกลับไปหาพวกเขาเองและสุดท้ายคือไม่เช่นนั้นก็อาจเป็นไปได้ว่าพวกเขาตัดสินใจเก็บเอริกเทนฮากไว้ต่อไปเพียงแต่ไม่ต้องการออกมาพูดอะไรมากนักเนื่องจากนี่คือช่วงเวลาที่ต้องพักผ่อนหลังผ่านฤดูกาลอันยาวนานมารอบวันที่ผ่านมายังมีบางถ้อยคำจากบทสัมภาษณ์ชิ้นหนึ่งของเอริกเทนฮากที่เนื้อหาพูดถึงความล้มเหลวในการซื้อขายผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงท่วงทำนองคำพูดที่พูดออกมาก็ค่อนข้างให้น้ำหนักไปที่การบอกว่าเรื่องค่าตัวผู้เล่นที่สูงนั้นมันไม่ใช่งานในด้านที่เขารับผิดชอบแต่นั่นคือเรื่องของฝ่ายปฏิบัติการที่จัดการกุนซือชาวดัตช์กล่าวว่าราคาที่ต้องจ่ายเพื่อซื้อผู้เล่นนั้นมีมูลค่าสูงมากจริงๆแต่ผมไม่ได้รับผิดชอบในด้านนั้นมันคือเรื่องที่สโมสรทำการเจรจาทั้งสิ้นซึ่งนั่นก็รวมถึงผู้เล่นศักยภาพดีๆมากมายที่สุดท้ายไม่ได้ตัวมาฉะนั้นมันมีรายละเอียดยิบย่อยอีกมากยิ่งกว่าภาพลักษณ์ที่ถูกวาดไว้ว่านโยบายซื้อขายผู้เล่นของเราที่ผ่านมานั้นล้มเหลวแน่นอนว่ามันอาจมีปัญหาแต่ภาพรวมสโมสรยังแข็งแกร่งเพียงแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ปรากฏให้เห็นมากนักแต่ทุกคนที่เกี่ยวข้องภายในจะมีการวิเคราะห์มันแต่ด้วยพรสวรรค์ที่เรามีจากกานาโช ไมนู ฮอยลุนและอามัดผู้เล่นที่สามารถยกระดับตัวเองขึ้นมาอย่างเข้มแข็งอนาคตก็ดูจะยังสดใสอยู่จากนั้นคุณก็จะสามารถเล่นในแนวทางก้าวหน้าเล่นเพื่อเข้าไปอยู่ใน top four กับกลุ่มผู้เล่น11ตัวจริงได้ต่อเนื่องนั่นคือสิ่งที่ผมมองเห็นเป็นความหวังและตั้งบนพื้นฐานความจริงแผนงานปีก่อนชัดเจนว่าเราซื้อผู้รักษาประตูและกองหน้าผู้รักษาประตูที่สามารถกำหนดรูปทรงการเล่นจากแดนหลังได้รวมทั้งมิดฟิลด์ซึ่งนั่นคือแนวทางและตามทฤษฎีที่ควรเป็นเราจะแข็งแกร่งขึ้นและยกระดับก้าวเดินไปข้างหน้าได้